ได้ฤกษ์แล้วหมากแย้มข่าวดี เตรียมขอคิมเบอร์ลี่แต่งงาน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนจับตามองว่ากำลังจะมีโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสำหรับคู่ของหมากปริญสุภารัตน์และคิมคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสล่าสุดหนุ่มหมากเผยเรื่องนี้ว่าใกล้จะได้ฤกษ์ดีขอสาวคิมแต่งงานเต็มที่แล้ว แต่ขอดูจังหวะที่เหมาะสม เพราะอยากให้ทุกอย่างออกมา perfect ที่สุด เรื่องแต่งมันใกล้มากๆแล้วครับ ใกล้มากๆที่ก็คุยกันทุกวัน คุยกับผู้จัดการในรถเมื่อกี้ก็คุยว่าเอายังไงดี หาฤกษ์ดีไหม เรื่องบ้านที่เขาใหญ่เรือนหอไหม บ้านใครนะนึกไม่ออกเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวจะบอกนะครับ เรื่องแต่งงานก็คุยกันทุกวันก็เตรียมตัวครับ คิมบอกไม่ต้องอลังการมาก จริงๆ เขาก็พูดแบบนี้แหละ เขาก็ต้องการแหละเรารู้ อยากให้สวยงาม จะเซอร์ไพรส์ตอนไหนเอาเป็นว่าไม่นานนี้แหละ ไม่นานนานผมก็ดูๆอยู่ ถามว่าไปสถานที่เป็นที่ไหนก็ดูๆอยู่สวิตไหม มี plan จะไปครับ ก็อยากไปต่างประเทศ เพราะเราก็ติดมานานเนาะ แต่เดี๋ยวดูก่อนทุกอย่างยังไม่ได้จองอะไรเลย ก็มีแผนอยู่ในหัวแล้วครับ เราอยากมากๆ เราก็รอจังหวะที่ดีที่สุด perfect ที่สุด อย่างที่เคยบอกไปทุกครั้ง ซึ่งมันก็เป็นจังหวะของมัน เราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าคนนี้คนเดียวเท่านั้น ด้วยความรู้สึกเขาคงคิดว่าต้องเร็วๆนี้แหละ